สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านนะคะ เดี๋ยวขอเชิญหัวหน้าส่วนด้วยค่ะผอ.นะคะ ท่านรองปลัดค่ะเชิญค่ะผอ.กองช่างค่ะพี่สมชายเชิญนะคะขอเชิญด้านหน้าทุกท่านเลยนะคะไม่ต้องไม่ต้องเรียกนะคะ ค่ะเชิญเชิญนะคะเชิญนะคะจะได้ จะได้แนะนำให้ชาวบ้านได้รู้จักนะคะวันหลัง เข้าไปหาจะได้ทราบว่าใครเป็นใครนะคะเชิญค่ะ
เอียงเอียงซ้ายเปล่าหรือเอียงขวาขยับขยับ ขยับขยับอีกขยับอีก แล้วลองยืน
ค่ะ
เอียงมันเอียง
ค่ะโอเคนะคะครบนะคะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะพูดคุยกับทุกท่านเดี๋ยวขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักนะคะในทีมงานของเรานะคะจะเริ่มจากท่านแรกด้านขวามือนะคะ เอ่อท่านแรกสทบัญชาวงศาค่ะ ท่านที่สองนะคะเอ่อคุณวัฒนาผ่องใสค่ะที่ปรึกษานายกนะคะ ท่านที่สามนะคะรองบรรณทัศน์ตันบุญเสริมนะคะ ท่านที่สี่สทสทพจนัทพันนันนะคะอันนี้เป็นรองประธานสภานะคะ และถัดมาคือคุณสนธยาเจริญสุขนะคะประธานสภาค่ะ ค่ะถัดมานะคะสทพงศกรศรีวลีรัตน์นะคะ ค่ะแล้วถัดไปสทนิพนธ์สานุค่ะ ถัดไปท่านสุรสุรินิสาพึ่งไทยนะคะรักษาการแทนปลัดเทศบาลตำบลท่าไม้นะคะ ท่านต่อไปนะคะคุณสุธีสายทองค่ะหัวหน้าป้องกันค่ะรักษาการแทน หัวหน้าสำนักค่ะ ถัดไปนะคะผอ.ใหม่ล่าสุดนะคะผอ.ชูเกียรติวงศ์สารคามนะคะผอ.กองช่างค่ะ แล้วก็พี่สมชายบ้านใหม่ค่ะ กองช่างเหมือนกันค่ะ ถัดไปนะคะผอ.ปริดาเพชรก้าค่ะผอ.การคลังนะคะใครมีปัญหาเรื่องเงินเชิญนะคะ ค่ะและถัดไปคนสุดท้ายนะคะคือผอ.ดุสิตทันสมัยนะคะผอ.สาธารณสุขค่ะ นะคะใครมีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะอาดนะคะทุกเรื่องที่มีคำร้องจะเป็นด้านก่อสร้างด้านอะไรต่างๆนะคะติดต่อตามที่บุญเรือนแจ้งนะคะผอ.ทุกทุกส่วนเนี่ยจะเป็น คนทำเรื่องให้นะคะ วันนี้นะคะ บุญเรือนดีใจนะคะที่ที่มีกิจกรรมตรงนี้นะคะคือศาลามันใหญ่เราจะพูดว่าคนน้อยไม่ได้นะคะคือศาลามันใหญ่เกินเกินไปที่เราจะจัดจริงๆมันต้องจัดสิบหมู่ตรงเนี้ย มันจะได้ดูคนเยอะนิดนึงนะคะพอดีคนคนจะออกจากกระจัดกระจายไปนิดนึงแต่ก็ดีใจที่สำหรับทุกท่านเข้ามาร่วมงานกับทางเรานะคะทางเราจัดกิจกรรมดีๆให้กับทางพี่น้องทุกคนของตำบลท่าไม้นะคะเราไม่ได้เลือกว่าจะเป็นตำบลเข ทางไหนเป็นเขตทางไหนนะคะเราจัดให้เป็นโครงการดีๆทุกโครงการนะคะเพราะฉะนั้นการรับบริการของเราในวันนี้นะคะก็จะมีการนวดนะคะท่านใดยังไม่ได้ลงชื่อก็ลงชื่อไว้นะคะแล้วก็มีการเสียภาษีนะคะ ก็ติดผอผอต้อยนะคะหรือผอกองคลังที่เป็นคนดูแลนะคะจ่ายค่าน้ำประปานะคะไม่ต้องไปไม่ต้องไปจ่ายที่เทศบาลนะคะวันนี้เรามาถึงที่ที่นี่แล้วนะคะ ทุกอย่างกิจกรรมทุกอย่างที่เราจัดขึ้นนะคะทุกอย่างเราตั้งใจทำมาอย่างดีที่สุดทุกคนตั้งใจทำผอทุกท่านนะคะ ตั้งใจที่จะทำงานตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะแล้วบุญเรือนและทีมงานทุกคนนะคะก็ยินดีนะคะที่ทุกท่านมาให้ร่วมบริการกับเรานะคะคงไม่พูดอะไรมากนะคะเดี๋ยวจะเป็นการเสียเวลานะคะขอสรุปสั้นๆเท่านี้แล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ
นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางท่านรองบุญเรือนทองใสและก็คณะผู้บริหารทุกๆท่านนะครับเราก็จะเห็นภาพนี้กับทุกหมู่ทุกชุมชนนะครับที่ทางเทศบาลและจากเทศบาลเคลื่อนที่น้องๆเตรียมเตรียมของแจกเลยนะครับไม่เสียเวลานะครับเอาของมาเลยครับเดี๋ยวจับตามรายชื่อเลยครับสิบรางวัลนะครับ นะครับเอาของมาสิบรางวัลเลยครับ นะครับเดี๋ยวจับตามรายชื่อนะครับใครจะนั่งอยู่มุมไหนของที่นี่นะครับถ้ามีรายชื่ออยู่มารับรางวัลแต่ถ้าใครไม่อยู่แล้วก็ไม่ได้รางวัลนะครับเมื่อกี้เป็นออเดิร์ฟนะครับ แต่ถ้าใครได้ของเมื่อกี้แล้วก็ต้องขอด้วยนะครับเพราะว่าได้แล้ว นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะจับรางวัลนะครับเรามีประชาสัมพันธ์เรื่องเสื้อ ขาดน้ำมันหมูแล้วครับเดี๋ยวรอให้คนอื่นจับได้ก่อน นะครับเสื้อนะครับเป็นเสื้อของวันเกิดสมเด็จพระสังฆราชนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่อยากได้เสื้อสีชมพูไว้ใส่ ราคาเจ็ดสิบห้าบาทจากราคาเต็มหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหลือเจ็ดสิบห้าบาทวันนี้นะครับ เจ็ดสิบห้าบาท มีทุกมีทุกไซส์นะครับ เสื้อมีทุกไซส์นะครับไม่ใช่มีไซส์เดียว แต่ถ้าหลังจากนี้ไปแล้วใครอยากจะได้เจ็ดสิบห้าบาทถามว่าได้ไหมครับ ได้ <laughs> เรามีเยอะ นะครับใครที่จะไปซื้อที่เทศบาลนะครับเจ็ดสิบห้าบาทเหมือนกันนะครับ ฝากกันไปซื้อก็ได้นะครับฝากกันไปก็ได้นะครับไปขอซื้อเสื้อที่กองคลังนะครับตัวละเจ็ดสิบห้าบาททำบุญถวายเป็น วันเกิดให้กับพระสังฆราชนะครับ เดี๋ยวเราจับรางวัลก่อน นะครับ นะครับรางวัลสิบรางวัลครับขอกราบเรียนเชิญท่านรองอ่า ท่านรองบุญเรือนเบอร์แรกเปิดเปิดศักราชเบอร์หนึ่งก่อนเดี๋ยวเชิญท่านต่อไป นะครับ รางวัลแรกเป็นอะไรหยิบมาเลยหยิบมาเลยรางวัลแรกเป็นอะไรมาให้ Show ก่อนไข่ไข่ครับ ท่านรองโรงเรียนบอกไม่เอาไข่ท่านรองเรียนไม่ เอาน้ำตาลท่านรองชอบความหวานเพราะทุกวันนี้ก็เป็นเบาหวานอยู่ อ่าพนักงานเราไม่เอานะครับเราเอาเจ้าหน้าที่เราเอาประชาชนนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร อาจับได้เลยครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ
ไปนั่งรอรับรางวัล
เป็นน้ำตาลนะครับน้ำตาลกินแล้วหวานนะครับ บอกบอกบอกแล้วครับถ้าได้แล้วต้องขอสละสิทธิ์
วันนี้วันนี้ผู้ใหญ่มาดวงมากับดวง
นะครับ ผู้ใหญ่อยากได้น้ำมันพืชเพราะมีไข่แล้วไม่มีน้ำมันทอด
ผู้ใหญ่มากับดวงจริงเลย
อ่าตอนนี้ได้แน่นอนชัวร์
เจ๊ไรได้เขียนชื่อมาเนี่ย ได้ใครได้มาลงทะเบียนไหมเนี่ย
มาลง
ทางนี้มาลงทะเบียนไหมครับเนี่ยไม่เห็นนั่งกันนิ่งเลยตรงนี้
ใน อ๋อ คุณสายพินเพียงนั้นครับอยู่ไหมครับ คุณสายพินเพียงนั้นครับ
อยู่ไหมครับอยู่ยก
อยู่ไหมครับอยู่ยกมือขึ้นนะครับคุณสายพินอยู่ไหมครับไม่อยู่นะครับจับใหม่นะครับ
กลับไปไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่ เพราะบางท่านมามาเสียภาษีแล้วกลับเลยก็มีนะครับ อยู่ไหนอยู่ไหน
เนี่ยลูกสายพินน่ะลูกสายพิน
เราชื่อแม่ใช่ไหม ให้ไหมให้ไหม อ่ะใครให้ยกมือขึ้น
ให้
อ่ะให้ก็ออกมาเราไม่กล้าเราไม่กล้าเชิญเลยครับแหมให้ให้ถึงขนาดนี้ไม่ให้ก็โดนแล้ว นะครับ ขอน้ำตาลท่านเรามาขอน้ำตาล
เขาสะส่งตัวแทนไว้ไม่ให้ได้
รางวัลต่อไปน้ำตาลแล้วตามด้วยน้ำปลา ขอกราบเรียนเชิญท่านรองประทัดครับท่านรองเอกครับเชิญครับแหมจะไปนั่งรับรางวัลสิท่า
นั่งรับรางวัล
มาไปนั่ง แต่น้ำปลาดีกว่า เพราะว่าท่านรองดูแลเกี่ยวเรื่องประปานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องน้ำน้ำต้องเป็นท่านนะครับ น้ำปลาครับคู่กับน้ำประปา ใครมีปัญหาเรื่องน้ำประปาเรื่องเครื่องเสียงไม่ดังนะครับบอกท่านรองเอได้นะครับ คุณอนุรัตน์อุดมสุขครับ อรุณรัตน์ครับอุดมสุขครับอรุณรัตน์อยู่ไหมครับ อ๋อเชิญครับเชิญครับ
ชื่อท้อแท้
หันหน้าทางนี้ครับ
แต่ว่าแล้วมันอยู่กับเทคดีกว่า
นะครับท่านต่อไปครับ นะกราบขอบพระคุณนะครับท่านรองเอนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านประธานสภาเทศบาลครับท่าน ท่านสนธยาเจริญสุขครับกราบเรียนเชิญกับรางวัลน้ำมันพืชอ่าน้ำมันพืชนะครับ หนึ่งรางวัลครับหนึ่งรางวัลนะครับ ล้วงเลยครับล้วงเลยครับ อ๋อไม่มีชื่ออืม ไม่มีชื่อ คุณละเอียดรอดขาวครับอยู่ไหมครับคุณละเอียดรอดขาวครับถ้าอยู่ยกมือขึ้นนะครับถ้าอยู่ยกมือขึ้นนะครับ ไม่อยู่นะครับไม่อยู่จับใหม่ครับ นะครับใครอยู่ก็บอกด้วยนะครับ เสวยครับคุณเสวยสินสิริครับ อยู่ไหมครับอ๋ออยู่กำลังนวดอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวให้ท่านประธานเอาไปให้ถึงที่เลยดีไหมครับ
ดีครับดี
เชิญเลยครับท่านประธานเชิญเลยครับขอขอบคุณท่านประธานสนธยาเจริญสุขครับขอกราบเรียนเชิญท่านรองประธานสภาครับท่านทศนัทพันนันท์ครับเชิญครับ ไข่ครับไข่คุณเหนือครับไข่ไข่รองประธานสภานะครับ ไข่นะครับสิบใบนะครับ เชิญครับเชิญครับกันเองนะครับ รอแป๊บอ๋อรอแป๊บรอแป๊บตากล้องบอกรอแป๊บ นะครับตอนนี้พี่เหนือนะครับก็ได้เป็นรองประธานสภานะครับใครมีปัญหาอะไรถึงแม้จะอยู่คนละเขตเจอกันที่ไหนก็ฝากปัญหาความต้องการที่